คือที่ประทับของพระเจ้า คุณสามารถเข้าหาพระเจ้าณที่เกิดเหตุได้ เอเมน ในข้อที่ สองนะครับ และพระองค์ทรงใช้เอลียาคิมผู้บัญชาการราชสำนักและเชบนาราชเลขาและมหาปุโรหิตคลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหาผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอามอส นี่คือการแสดงความถ่อมใจต่อผู้รับใช้ของพระเจ้า และนั่นเป็นการแสดงความถ่อมใจต่อพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าในเวลานั้นตรัสผ่าน อิสยาห์ และกษัตริย์องค์นี้ให้ความเคารพและถ่อมใจลงต่อผู้รับใช้ของพระเจ้ามาก เพราะอะไร เพราะผู้รับใช้นำเอาพระวจนะมา เอเมน งั้นบางครั้งนี่นะครับ เวลามี นักเทศมาเทศ ถ้าคุณมองดูนี่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เขาก็เข้าห้องน้ำเหมือนเรา เขาดูหนังตลกเขาก็หัวเราะเหมือนเรา <laughs> เขาดูหนังเศร้าเขาก็ร้องไห้เหมือนเรา ถ้าคุณมองแค่เขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคุณจะพลาดจากพระเจ้า เอเมน แต่เมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าใครก็ตามมายืนและเทศนา แล้วคุณจะให้ความเคารพกับเขา และคุณจะเชื่อว่าพระเจ้าจะตรัสผ่านเขา พระเจ้าจะตรัสผ่านเขาโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าอยู่ ไหนมีใครมาที่นี่ คุณมีคำถามกับพระเจ้าในระหว่างสัปดาห์ และคุณยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เมื่อคุณมาฟังคำเทศนาพระเจ้าตอบข้อสงสัยของคุณบ้าง มีไหม มีไหมครับ มือมียกเป็นไหมครับ มีไหม คุณเห็นแล้วหรือยัง ถามว่าผมโทรไปถามคุณก่อนไหม มีคำถามอะไรจะถามบ้าง เดี๋ยวจะไปตอบวันอาทิตย์ มีไหม ไม่มี แต่เพราะคุณ ให้ความเคารพผู้รับใช้ของพระเจ้า แล้วคุณเชื่อว่าพระเจ้าจะต้องตรัสผ่านแน่ๆ พระเจ้าคุยกับคุณวันอาทิตย์ แล้วผมเชื่อว่าตลอดสัปดาห์ข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตาม พระเจ้าจะมีคำตอบให้คุณในวันอาทิตย์ต่อไปด้วย เอเมน เอาล่ะ เราจะมาที่ข้อที่สิบห้าเลยนะครับ ไม่เพียงแต่ท่านพึ่งพาพระวจนะที่มาผ่านมาทางผู้เผยพระวจนะนะครับ ท่านเรียนรู้ที่อธิษฐานด้วยตัวของท่านเองด้วย และเฮเซคียาทรงอธิษฐานต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าว่าข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงประทับเหนือเครูบ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งบรรดาราชอาณาจักรของแผ่นดินโลก พระองค์แต่องค์เดียวพระองค์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แทนที่ท่านจะเข้าไปหาพระเจ้าแล้วบอกว่าปัญหาที่เจอมันใหญ่ขนาดไหนท่านเข้าไปทำอะไรก่อน ท่านไปยกพระเจ้าให้ใหญ่กว่าปัญหา ปัญหาของพวกเราคือ ทันทีที่เริ่มอธิษฐาน โอ้พระเจ้าทำไมปัญหามันใหญ่อย่างนี้ เรายกปัญหาเราขยายปัญหาปัญหาก็ครอบงำต่อไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มยกพระเจ้าให้ใหญ่กว่าปัญหา การอัศจรรย์จะเริ่มเกิดขึ้น เอเมน ข้อสิบเจ็ดข้าแต่พระเจ้าเป็นความจริงที่พระราชาแห่งอัสซีเรียได้กระทำแก่ประชาชาติทั้งทั้งหลายและแผ่นดินของประชาชาตินั้นร้างเปล่า คุณสามารถบอกกับพระเจ้าได้ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นยังไงคุณสามารถเอาเบอร์เอาเอาบัญชี นะฮะชีวิตของคุณบอกพระเจ้าตอนนี้มันตัวแดงคุณสามารถที่จะเอา รายงานหมอบอกพระเจ้าตรงนี้เขาตรวจนะผลตรงนี้มันออกมาแบบนี้นี่คือข้อเท็จจริงเอเมน แต่อย่าหยุดอยู่แค่นั้นให้ทำแบบเฮเซคียาต่อไปในข้อที่สิบแปดนะครับและได้เหวี่ยงพระของประชาชาตินั้นเข้าในไฟเพราะเขาไม่ใช่พระแต่เป็นผลงานของมือมนุษย์และเป็นไม้และหินเพราะฉะนั้นเขาจึงถูกทำลายเสียฉะนั้นบัดนี้ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นมือของเขาเพื่อราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะทราบว่าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์เดียว คุณจะต้องเชื่อในความสามารถของพระเจ้าที่จะช่วยกู้คุณออกจากปัญหาใดๆที่กำลังเข้ามาได้พระเจ้า ค่าน้ำค่าไฟมาแล้ว <laughs> แล้วเนี่ยเขากำลังจะตัดแล้ว แต่ลูกขอบพระคุณพระองค์เพราะลูกเชื่อว่าพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ลูกยังขาดอยู่จากทรัพย์อันรุ่งเรืองและพระองค์จะให้ลูกอย่างแน่นอนเอเมน พระเจ้าหมอเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่คือข้อเท็จจริงในสายตาของหมอแต่ลูกขอบพระคุณพระองค์ เพราะลูกเชื่อว่าพระองค์จะช่วยลูกให้พ้นจากโรคนี้อย่างแน่นอน พูดถึงความสามารถของพระเจ้าก็เรื่องหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบวกความสามารถและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะทำให้คุณในคราวนี้เข้าไปด้วยการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เอเมน เอาละ ในข้อที่สามสิบสี่นะครับพระเจ้าได้ตรัสตอบกลับมาว่าเราจะป้องกันนครนี้ไว้เพื่อให้รอดเอเมนก่อนที่พระเจ้าจะตรัสเฮเซคียาได้ไว้ใจและเชื่อในน้ำพระทัยที่จะทำให้ ก่อนที่พระเจ้าจะทำอะไรให้กับคุณคุณต้องเชื่อว่าพระเจ้าให้นี่คือสาเหตุที่พระเยซูทรงสอนว่าเมื่อท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับนั่นหมายความว่าคุณต้องเชื่อว่าพระเจ้าให้คุณถึงจะรับได้ แล้วท่านจะได้รับ หลายคนนะครับไม่เชื่อว่าพระเจ้าให้ก็ยื่นมือไปเปล่า แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ในมือ ก่อนที่คุณจะเชื่อว่าคุณได้รับอันดับแรกคุณต้องเชื่อว่าพระเจ้าให้ พระเจ้าพระคัมภีร์บอกถ้าไม่มีความเชื่อก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลยเพราะคนที่จะเข้ามาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อพระองค์ดำรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ บำเหน็จคืออะไรก็ตามที่คุณต้องการถ้าคุณป่วยคุณไม่ได้ต้องการเงินเอเมน คุณไม่ได้ต้องการเงินไปหาหมอคุณต้องการหายโรคมากกว่าพระองค์จะประทานบำเหน็จให้กับทุกคนที่แสวงหาพระองค์ เฮเซคียาไม่ได้ไปขอ อ่าอ่าขอรถม้าอีกสักคันสองคันเขาไปขอให้พระเจ้า ปลดหนี้ทั้งหมดนั่นหมายถึงช่วยกำจัดเอาศัตรูออกแล้วพระเจ้าตอบว่า ตอบง่ายๆสั้นๆว่า เราจะช่วยให้รอด แล้วพระองค์ได้บอกไว้ว่าศัตรูมาทางไหนมันจะกลับไปทางนั้น แล้วรู้ไหมครับเรื่องที่เกิดขึ้น แม้เฮเซคียาจะมีกองทัพที่เกรียงไกรยิ่งใหญ่สามารถแลกเลือดเนื้อก็ได้ แต่ในที่สุดก็ต้องแพ้ถ้าไม่มีพระเจ้า แต่เพราะเขาได้อธิษฐานการสงครามนี้เป็นของพระเจ้า เฮเซคียาไม่ได้สูญเสียไพร่พลแม้แต่คนเดียว เรื่องราวเป็นมาแบบนี้ ในสองอ่า ในข้อที่สามสิบห้าและอยู่มาในคืนนั้นทูตของพระเจ้าได้ออกไปออกไปกี่องค์ครับ ฮะ ถ้าเราอ่านในสองพงศาวดารเราจะพบว่ามีเพียงทูตสวรรค์แค่องค์เดียวเท่านั้นเอง นะ ออกไปทำอะไร ออกไปและได้ประหารคนในค่ายแห่งคนอัสซีอัสซีเรียเสีย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คนและเมื่อคนลุกขึ้นในเวลาเช้ามืดดูเถิดพวกเหล่านี้เป็นศพทั้งนั้น ผมเคยดูเรื่องนินจาเต่านะครับ นินจาเต่านี่อาจจะรับมือกับคนได้สิบคนนะ ผมเคยดูอ่าสตีเวนซีกัลนะอาจจะสู้กับคนได้สักยี่สิบคน ล่าสุดผมดูยิปมัน ยิปมันก็สู้โอ้โหสู้ได้เกินสิบอีกอ่ะสู้โอ้โหสู้ได้มันมากเลยนะครับ แต่รู้ไหมทูตสวรรค์เนี่ยเพียงองค์เดียว ถือดาบไปอันหนึ่ง สังหารทั้งคืน หนึ่งแสนแปดหมื่นคนตายเกลี้ยงเป็นศพ ผมเคยดูหนังนะครับมันมีหนังเรื่องอะไรนะพวก The Lord of the Rings ใช่ไหม ที่มันมีกองทัพอย่างยิ่งใหญ่มากังฟูแพนด้าก็ได้ หนึ่งตัวแต่ผมยังไม่เคยเจอเรื่องไหนที่หนึ่งต่อแสนแปด ภายในคืนเดียว รู้ไหมว่าพระเจ้าได้ทรงประทานทูตสวรรค์มาปกป้องชีวิตของคุณ คุณมีทูตสวรรค์ประจำตัวอย่างน้อยหนึ่งองค์อยู่กับคุณ จำได้ไหมที่สาวกห้าม ไม่ให้เด็กๆเข้ามาหาพระเยซูพระเยซูตรัสว่าไงไม่รู้หรอกหรือว่าทูตสวรรค์ประจำตัวของเขา เข้าเฝ้าอยู่ต่อพระพักตร์ของพระบิดาของเราอยู่ทั้งวันและคืน เขามีทูตสวรรค์ประจำตัว และเมื่อเขาโตขึ้นทูตสวรรค์ก็ไม่ได้บายบาย ดูแลมาพอแล้ว ทูตสวรรค์ยังคงอยู่ รู้ไหมจนมาถึงวันนี้ที่คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ได้ตาย ทูตสวรรค์ประจำตัวได้ปกป้องคุณเอาไว้ไหนมีใครมีประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วบ้าง มีไหม ผมเคยโดนงูกัด งูพิษด้วย แล้วไม่ได้ฉีดเซรุ่มอะไรทั้งนั้น